ผ้าปูที่นอนเนี่ยนะ สามารถสร้างรายได้ได้ ใช่แล้วครับ ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ ผ้าปูที่นอนนี่แหละครับ สร้างรายได้ให้ผมมา 14 โหลดแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูมูลค่าของมันกันนะครับ นั่นก็คือภาพที่ผมถ่ายผ้าปูที่นอนนะครับ ถึงจะเป็นสีชมพู ผมก็เอามาย้อมใน Photoshop เป็นสีทองสีเหลืองได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถ่ายรูปกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ผ้าปูที่นอนนะครับ บนเตียงนอนของผมนะครับ ผมแนะนำนะครับ คนที่จะถ่ายผ้าปูที่นอนขายเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้เลนส์ fix นะครับ เลนส์ fix 50 mm f 1.8 นะครับ เป็นเลนส์ที่ราคาถูกที่สุดนะผมว่านะ ก็ประมาณ 2-3 พัน ถ้ามือสองก็น่าจะไม่ถึงแล้วครับ นะครับ ตัวนี้เหมาะสมแก่การใช้ละลายหลังมากๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรับเป็น manual focus นะครับ ก็คือหมุนมือเองนะครับ ไม่ให้มัน auto focus นะครับ แล้วก็หมุนแล้วก็ตั้งค่า f นะครับที่ 1.8 นะครับ ให้มันละลายหลังให้เยอะที่สุดเลย นี่เห็นไหม แค่นี้เองครับ หลังจากนั้นเราก็เอามือเนี่ยลองหมุนดู เราลองจับให้เป็นเร็ว ถ้าใน กล้องมันมืดไปเราก็ นะครับลด shutter speed หมายถึงว่าให้มันเนี่ยให้มันตัวเลขมันน้อยลงมันจะได้สว่างขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะเราลองดู เดี๋ยวผมลองจับดู ประมาณเนี้ย หรือจะ ลดเบอร์น้อยกว่านี้หน่อยนึงเพื่อให้เห็นขอบเห็นเงามากขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองจะถ่ายดูนะ เราไปดูวิธีทำจาก Photoshop กันเลยครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเซตค่ากล้องนะครับ ค่าไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ RAW ในกล้องเลนส์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เซฟภาพลงในเครื่องปุ๊บ เราก็มาที่ตรงนี้ครับควรจะมีโปรแกรมตัวนี้ครับ Adobe DNG Converter นะครับสำหรับโปรแกรม Photoshop ตัวเก่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่ๆ น่าจะมีเขาเรียกว่า Camera Raw File เนี่ย โปรแกรม Camera Raw ใน Photoshop เนี่ย มันน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ของผมเนี่ยตัวเก่ายังไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ให้ดูนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกไป แล้วก็เราไปเปิดที่ไฟล์ที่เรา ลงภาพไว้เมื่อกี้ก็ไฟล์เลข 2 นี่แหละ แล้วผมก็ convert เลย นี่นะครับ มันก็จะทำการแปลงไฟล์จาก CR2 นะครับ เป็น DNG นะครับ มันจะทำให้อ่านไฟล์ได้ โอเค เรียบร้อย แล้วผมไปที่ Photoshop นะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ไฟล์ แล้วก็ Open ภาพตรงที่เมื่อกี้มา นี่ ภาพนี้นะครับ อย่างมืดเลย <laughs> ถ่ายมาแย่มากเลยผม เนี่ย นี่ก็คือโปรแกรม Camera Raw นะครับ ก็คือแต่งก่อนที่จะเข้า Photoshop นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่แถบ Basic นะครับ เราก็ไปที่นี่ครับ Lens Correction แล้วก็ Enable Lens Profile Correction ตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ เพื่อให้มันปรับให้มันรู้ว่าเราถ่ายกับเลนส์อะไรมั้งนะ ผมไม่แน่ใจตรงนี้ แล้วกลับมาที่ Basic นะครับ เราก็อัด White Balance นะครับ ไปให้สีออกส้มๆ เหลืองๆ นะครับ เพราะว่ารูปภาพที่ขายดีของผมมันเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็มาที่ Contrast ปรับขึ้นนิดนึง ปรับบวกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นผมปรับ Black ลงล่างนิดหน่อยให้เห็นเงานะครับ แล้วก็มา Vibrant นะครับ สักบวก 20 ประมาณนี้ แล้วก็ Saturation นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ขอไปที่ HSL Grayscale นิดนึงนะครับ แล้วก็ไปเล่นกับ Yellow ตรงนี้นะครับ สี Yellow ผมปรับมาทางขวาให้มันดูออกเหลืองใสๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มาที่ Saturation นะครับ ก็ไปที่ Yellow เหมือนเดิม ปรับให้มันเข้มขึ้นนิดนึงนะครับ อย่าปรับเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Luminance ผมพูดเร็วไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ ไปที่ Yellow แล้วก็ปรับไปด้านสว่างนิดนึงครับ ให้ภาพมันสว่าง โอเค แค่นี้แล้วก็ Open Image โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ใกล้เคียงละ หลังจากนั้นผมขอกดกุญแจออกก่อน <laughs> โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มาที่แถบด้านขวานะครับ ผมจะไปตรงนี้ครับ ที่รูปกลมๆตรงนี้ แล้วผมจะไปที่ brightness and contrast อย่างนี้ ผมปรับ brightness ขึ้นนิดนึงให้มันสว่างอย่างนี้ โอเค แล้วก็ contrast ขึ้นนิดหน่อย โอเคครับ เนี่ยครับ รูปประมาณนี้ก็ขายได้แหละ แต่ว่าถ้าใครจะทำให้มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมแค่ทำให้รู้ว่าขั้นตอนและวิธีการมันประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามาย้อมสีเปลี่ยนสีแบบนี้รู้สึกว่ามันยากนะครับ หรือว่าเราเนี่ยไม่เก่ง Photoshop ผมเองก็ไม่เก่ง ก็อาจจะใช้เป็นเสื้อผ้าที่มันมีความเป็นริ้วๆแล้วเราหมุนก็ได้ครับ หมุนให้เป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ผ้าสีเหลืองไปเลยนะ ผมแนะนำอย่างนั้นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ
เห็นไหมครับว่าทุกอย่างที่ผมเอามานำเสนอมันง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องลงทุน มีอยู่แล้วที่บ้านสามารถสร้างให้เกิดรายได้ได้ นะครับ ทั้งจะเป็นใช้โปรแกรมหรือใช้กล้องถ่ายภาพนะครับ กล้องก็ตัวไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถส่งขายได้แล้วนะครับ และในสภาวะโควิด-19 แบบนี้นะครับ ผมว่าอาชีพช่างภาพขายภาพออนไลน์ หรือนักกราฟิกนะครับ แค่มีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถจะสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ สาระดีๆ อย่างนี้ มาให้มือใหม่หรือผู้เริ่มต้นนะครับ เรามาสู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ